นิทานเรื่อง เทพธิดาในป่าใหญ่ ตอนที่หนึ่ง การผจญภัยในป่าใหญ่ เทพธิดาน้อย อันนา อาศัยอยู่ในปราสาทแห่งแสงบนสวรรค์ ที่นั่นทุกสิ่งสวยงามและสงบสุข แต่หัวใจของเธอมักปรารถนาการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความท้าทาย วันหนึ่งเทวีผู้ปกครองของอันนาได้เรียกเธอเข้าเฝ้า เทวีบอกว่า ป่าใหญ่ที่อยู่บนโลกมนุษย์กำลังเผชิญกับภัยร้ายที่ซ่อนอยู่ พลังมืดกำลังรุกรานและทำลายสมดุลของธรรมชาติ สัตว์ป่ากำลังทุกข์ทน และป่าใหญ่เริ่มเหี่ยวแห้งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เจ้าเป็นเทพธิดาที่มีหัวใจกล้าหาญ อันนา เทวี ผู้ปกครองกล่าว เราจึงมอบภารกิจสำคัญนี้ให้เจ้า ลงไปยังป่าใหญ่ช่วยปกป้องธรรมชาติและสัตว์ป่า เจ้าเป็นความหวังเดียวของพวกเขา อันนารู้สึกตื่นเต้นที่ได้รับภารกิจ เธอไม่เคยเดินทางไปยังโลกมนุษย์มาก่อน แต่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและอยากรู้อยากเห็น เธอตัดสินใจรับภารกิจนี้ทันทีเตรียมตัวออกเดินทางจากสวรรค์ไปยังป่าใหญ่ เมื่ออันนาก้าวผ่านพรมแดนระหว่างสวรรค์และโลก เธอก็พบว่าป่าใหญ่เต็มไปด้วยความเงียบเหงาและความมืดมนที่แปลกตา นกไม่ร้องเพลงดอกไม้ไม่เบ่งบาน และบรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด อันนารู้ทันทีว่าภารกิจนี้ไม่ง่าย แต่ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น เธอเริ่มต้นการผจญภัยในป่าใหญ่ทันที ตอนที่สอง การพบเจอกับเพื่อนสัตว์ เมื่ออันนาเดินลึกเข้าไปในป่าใหญ่ เธอพบกับความเงียบสงัดที่แฝงไปด้วยความไม่ปกติ แต่แล้วเสียงฝีเท้าของสิ่งมีชีวิตก็ทำให้อันนาหยุดนิ่ง กวางน้อยตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ มันคือ ไอริส กวางผู้มีดวงตาอ่อนโยน แต่ดูเหมือนจะมีความกังวลอยู่ในแววตาของเธอ เจ้าคือใคร ไอริสถามด้วยน้ำเสียงเบา ข้าคืออันนาเทพธิดาที่ลงมาจากสวรรค์ข้าได้รับภารกิจจากเทวีให้มาช่วยป่าใหญ่จากพลังมืด อันนาตอบด้วยรอยยิ้ม ไอริสดูโล่งใจและเล่าให้อันนาฟังว่า ป่าใหญ่ไม่เหมือนเดิมมาสักพักแล้ว พลังมืดกำลังคืบคลานเข้ามาจากทางทิศตะวันตก ทำให้ต้นไม้แห้งเหี่ยว และสัตว์ป่าหลายตัวหนีไปไกล อันนารับฟังด้วยความห่วงใย และตัดสินใจที่จะสำรวจเพิ่มเติม ระหว่างที่เดินทางไอริสได้แนะนำให้รู้จักเพื่อนอีกสองตัว คือ บลูม กระต่ายน้อยผู้ร่าเริง แต่มักจะหวาดกลัวเสียงผิดปกติ และโซล นกฮูกผู้ฉลาดที่มักจะคอยสังเกตการจากยอดไม้สูง โซเป็นผู้ที่บอกให้ทุกคนระมัดระวังพลังชั่วร้ายที่คืบคลานเข้ามาใกล้ป่ามากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสี่คนกลายมาเป็นทีมที่แน่นแฟ้น พวกเขาร่วมกันสำรวจป่าใหญ่ เรียนรู้ที่จะใช้ความสามารถของแต่ละคนเพื่อช่วยเหลือกัน ไอริสมีความสามารถในการสื่อสารกับต้นไม้และดอกไม้ บลูมมีความคล่องแคล่วรวดเร็วในการสอดแนมและวิ่งหนีจากอันตราย ส่วนโซเป็นผู้ชาญฉลาดในการวางแผนและมองเห็นจากที่ไกล วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจป่าลึกโซก็บินกลับมาพร้อมข่าวร้าย พลังชั่วร้ายเริ่มเคลื่อนตัวเร็วขึ้นและทำลายพื้นที่ป่าทางทิศตะวันตกมากขึ้นแล้ว โซกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เราต้องรีบคิดแผนก่อนที่จะสายเกินไป อันนารับรู้ถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ เธอและเพื่อนสัตว์จึงตัดสินใจร่วมกันวางแผนเพื่อหาวิธีหยุดยั้งพลังมืดที่กำลังกลืนกินป่าใหญ่ ตอนที่สาม พลังมืดในเงามืด อันนาและเหล่าเพื่อนสัตว์เดินทางลึกเข้าไปในป่าใหญ่ ต้นไม้หนาแน่นที่เคยสวยงามบัดนี้ เริ่มแห้งเหี่ยว ใบไม้ร่วงโรยดินแห้งกรัง พวกเขารู้สึกถึงความไม่ปกติ และความมืดที่ค่อยๆครอบงำพื้นที่โดยรอบ เสียงสัตว์ป่าที่เคยร้องระงมกลับเงียบสนิท เหมือนทุกชีวิตกำลังหนีจากบางสิ่งที่ชั่วร้าย เมื่อพวกเขาเดินต่อไปยังจุดที่ป่ามืดที่สุด อันนาก็สัมผัสได้ถึงพลังอันชั่วร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามา และไม่นานนัก พวกเขาก็ได้พบกับปีศาจแห่งความมืด น็อกซ์ น็อกซ์เป็นร่างสูงใหญ่ลอยอยู่เหนือพื้นพลังของเขาแผ่ขยายออกมาเหมือนหมอกดำ ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเหี่ยวแห้งและไร้ชีวิต ข้าคือความมืดที่ครอบงำทุกสิ่ง น็อกซ์พูดเสียงแหบแห้ง เจ้าไม่สามารถหยุดยั้งข้าได้ป่านี้จะกลายเป็นที่รกร้างตามที่มันควรจะเป็น อันนาหยุดยืนเผชิญหน้ากับน็อกซ์ ความกลัวไหลผ่านตัวเธอแต่เธอก็รู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำอะไรบางอย่าง เธอยืนขึ้นและพยายามรวบรวมพลังภายในของตน แต่กลับพบว่าพลังของเธอยังไม่เพียงพอในการต่อสู้กับน็อกซ์ น็อกซ์มองอันนาด้วยสายตาเหยียดหยาม เจ้าคิดหรือว่าพลังเล็กน้อยของเจ้าจะหยุดข้าได้ จงเฝ้าดูป่าของเจ้าล่มสลายเถิด แม้ว่าอันนาจะรู้สึกถึงพลังความมืดที่รุนแรง แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอใช้พลังที่มีอยู่เล็กน้อย เพื่อสร้างกำแพงแสงขึ้นมาป้องกันเธอและเพื่อนสัตว์ไว้ แต่กำแพงนั้นสั่นคลอนอย่างรวดเร็ว เมื่อเผชิญกับพลังอันมหาศาลของน็อกซ์ ไอริสบลูม และโซต่างก็พยายามช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ แต่พลังของน็อกเหนือกว่า พวกเขาทุกคน พวกเราไม่สามารถสู้เขาได้ในตอนนี้ โซร้องเตือนด้วยความตระหนก เราต้องถอยก่อน อันนาตระหนักได้ว่า เธอยังไม่พร้อมที่จะต่อกรกับน็อกซ์ในตอนนี้ การต่อสู้ครั้งนี้ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เธอคาดคิด พวกเขาจำเป็นต้องหาแหล่งพลังที่แข็งแกร่งกว่านี้ อันนาตัดสินใจ ถอยกลับพวกเขาวิ่งหนีจากเงามืดของน็อกซ์เพื่อหาทางรอด ข้าจะกลับมา อันนาตะโกนลั่น ก่อนที่เธอจะวิ่งออกจากป่ามืดน็อกซ์หัวเราะเยาะตามหลังเสียงดังก้อง แล้วข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะทำอย่างไร เมื่อกลับมาถึงบริเวณที่ปลอดภัย อันนาและเพื่อนสัตว์ต่างก็หายใจหอบเหนื่อย แต่พวกเขาก็รู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่กว่า อันนารู้ว่าเธอต้องค้นหาพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอ และมันจะเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะน็อกตอนที่สี่ การค้นหาพลังแห่งธรรมชาติ หลังจากที่อันนาและเพื่อนสัตว์ถอยกลับจากการต่อสู้กับน็อกซ์ พวกเขารู้สึกหมดหวัง แต่ยังไม่ยอมแพ้อันนา ตระหนักดีว่าพลังในตัวเธอยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อกรกับปีศาจร้าย ดังนั้นเธอและเพื่อนสัตว์จึงตัดสินใจออกเดินทางไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของป่าใหญ่ เพื่อตามหาพลังศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวขานกันมานาน ว่ามันซ่อนอยู่ในดินแดนที่มนุษย์ หรือสัตว์ใดไม่เคยเข้าถึง ระหว่างการเดินทาง พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคและปริศนามากมาย ดินแดนป่าลึกเต็มไปด้วยกับดักธรรมชาติที่ทดสอบความแข็งแกร่งและความเชื่อมั่นของพวกเขา มีทั้งเส้นทางคดเคี้ยวลำธารที่เชี่ยวกรากและหุบเขาที่ดูเหมือนจะไร้ทางออก ทุกครั้งที่พวกเขาต้องการยอมแพ้ ไอริสจะใช้สัญชาตญาณในการหาเส้นทางที่ถูกต้อง บลูมจะสร้างเสียงหัวเราะและกำลังใจ ส่วนโซจะคิดแผนการอย่างชาญฉลาด เพื่อเอาชนะความท้าทาย หลังจากการเดินทางหลายวัน พวกเขาก็มาถึงจุดหมายที่น้ำตกศักดิ์สิทธิ์ น้ำตกนี้มีชื่อเสียงมานานว่าเป็นสถานที่แห่งพลังชีวิตและความบริสุทธิ์ มันซ่อนอยู่ในป่าลึกสุดล้อมรอบไปด้วยป่าที่เขียวชอุ่ม น้ำตกสูงเสียดฟ้า น้ำใสกระจ่างไหลลงมาด้วยเสียงที่สงบและเป็นธรรมชาติ นี่แหละที่พวกเราตามหา โซพูดเบาๆ ขณะที่พวกเขายืนอยู่หน้าพลังที่ส่องประกายออกมาจากน้ำตก อันนาเข้าใกล้ขอบน้ำตก และทันทีที่เธอแตะน้ำใสบริสุทธิ์ เธอรู้สึกได้ถึงพลังที่ไหลเข้ามาในตัวเธอ มันเป็นพลังแห่งธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความรักและชีวิตพลังนี้ไม่เหมือนกับพลังใดๆที่เธอเคยสัมผัสมันไม่ได้มาเพียงจากความแข็งแกร่ง แต่จากการเชื่อมโยงกับธรรมชาติและสรรพสิ่งรอบตัว ในขณะนั้นอันนาก็ได้ยินเสียงกระซิบจากน้ำตก เป็นเสียงที่อ่อนโยนและน่าฟัง พลังนี้เป็นของผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์และตั้งใจจะปกป้องสิ่งที่สำคัญ เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกอันนาจงใช้พลังแห่งชีวิตนี้อย่างรอบคอบและสมดุล อันนาหลับตารับพลังนั้นอย่างสงบ ความรู้สึกอบอุ่นและเบิกบานแผ่ซ่านไปทั่วทั้งตัวเธอ เพื่อนสัตว์ต่างเฝ้ามองด้วยความปลื้มปิติ ไอริสยิ้มบางๆส่วนบลูมก็วิ่งเล่นไปรอบๆอย่างมีความสุข โซเองก็มองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง เมื่ออันนาเปิดตาขึ้นพลังแห่งธรรมชาติได้ถูกหลอมรวมอยู่ในตัวเธอแล้ว เธอรู้สึกแข็งแกร่งและเชื่อมั่นว่าเธอสามารถต่อสู้กับน็อกซ์ได้ ข้าเข้าใจแล้วว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการต่อสู้เพียงอย่างเดียว แต่มาจากความเชื่อมโยงกับธรรมชาติและทุกชีวิต อันนาพูดเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นตอนนี้ พวกเขาพร้อมแล้วที่จะกลับไปเผชิญหน้ากับน็อกซ์อีกครั้ง ด้วยพลังใหม่ที่ได้จากน้ำตกศักดิ์สิทธิ์ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกำลังจะมาถึง ตอนที่ ห้า การต่อสู้ครั้งสุดท้าย เมื่ออันนาได้รับพลังแห่งธรรมชาติจากน้ำตกศักดิ์สิทธิ์ เธอและเพื่อนสัตว์ต่างรู้ดีว่าถึงเวลาที่พวกเขาต้องกลับไปเผชิญหน้ากับปีศาจน็อกซ์อีกครั้ง พวกเขาเดินทางกลับไปยังใจกลางป่าใหญ่ ที่ซึ่งพลังชั่วร้ายของน็อกซ์ยังคงแผ่ขยายและครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ป่าที่เคยเขียวชอุ่มกลายเป็นที่รกร้าง ต้นไม้เหี่ยวแห้ง และสัตว์ป่าหลายตัวหนีออกไปไกล เมื่อมาถึงใจกลางป่า อันนาและเพื่อนสัตว์เผชิญหน้ากับน็อกซ์อีกครั้ง ปีศาจแห่งความมืดลอยตัวอยู่เหนือพื้นดิน สายหมอกดำหนาทึบปกคลุมรอบตัวเขา น็อกซ์หัวเราะเยาะเมื่อเห็นอันนากลับมา เจ้ากลับมาพร้อมกับความหวังอีกครั้งหรือ คราวนี้เจ้าคิดว่าอะไรจะหยุดยั้งข้าได้ อันนาไม่ได้พูดอะไรเธอยืนอย่างมั่นคง และด้วยพลังแห่งธรรมชาติที่ไหลเวียนอยู่ในตัว เธอยกมือขึ้นและเรียกพลังชีวิตที่ได้รับจากน้ำตกศักดิ์สิทธิ์ แสงสว่างสีเขียวอบอุ่นล้อมรอบตัวเธอ มันเป็นพลังที่ไม่เหมือนใดๆที่น็อกซ์เคยเจอมันบริสุทธิ์ และเต็มไปด้วยความรักและชีวิต การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น น็อกซ์ปล่อยพลังความมืดออกมาเป็นเกลียวหมอกดำพุ่งตรงไปที่อันนา แต่ทันทีที่มันเข้าใกล้พลังแห่งธรรมชาติที่อันนาถือครองอยู่ ก็สลายความมืดนั้นออกไป พลังของน็อกซ์ถูกหยุดอย่างง่ายดาย แสงที่อันนาปล่อยออกมาไม่เพียงแต่ป้องกันความมืด แต่ยังฟื้นฟูทุกสิ่งที่มันสัมผัส ข้าไม่ต้องการทำลายเจ้าน็อกซ์ อันนาพูดขึ้นอย่างมั่นคง ข้าต้องการคืนความสมดุลให้กับป่าใหญ่ และพลังนี้จะรักษาทุกสิ่งรวมถึงเจ้า หากเจ้าหยุดทำลาย แต่ความมืดในตัวน็อกซ์ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาตะโกนด้วยความโกรธ และพยายามปล่อยพลังออกมาอีกครั้ง แต่ทุกครั้งที่เขาทำเช่นนั้น แสงของอันนาก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เธอไม่เพียงแต่ป้องกันตนเอง แต่แสงแห่งชีวิตของเธอเริ่มแผ่ขยายออกไปในทุกทิศทาง ต้นไม้ที่เหี่ยวแห้งค่อยๆฟื้นคืนสภาพสัตว์ป่าที่หนีหายกลับมาสภาพแวดล้อมรอบตัว เริ่มกลับมาสดใสและมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ไอริส บลูมและโซต่างช่วยอันนาในการเรียกคืนพลังของธรรมชาติ พวกเขาทั้งสามต่างนำพลังของพวกเขามาหลอมรวมกับพลังของอันนา ทำให้แสงแห่งธรรมชาติยิ่งทวีความสว่างและทรงพลังมากขึ้น ในที่สุด น็อกซ์ก็ไม่สามารถต้านทานพลังแห่งธรรมชาติได้อีกต่อไป ความมืดที่เขาปล่อยออกมาถูกทำลายลงจนหมด และร่างของเขาค่อยๆละลายหายไปในสายลมเหลือ เพียงเงาสุดท้ายของพลังที่เคยเป็นปีศาจแห่งความมืด เมื่อการต่อสู้จบลง ป่าใหญ่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ต้นไม้ที่เคยเหี่ยวแห้งกลับมาเขียวชอุ่ม สัตว์ป่าต่างกลับมาอาศัยอยู่ในที่ของตน และธรรมชาติทั้งหมดกลับสู่ความสมดุลอีกครั้ง อันนายืนมองทุกสิ่งรอบตัวด้วยความปิติ เธอเรียนรู้ว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำลายล้าง หรือการครอบครอง แต่จากความรักและการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ และการปกป้องสิ่งที่สำคัญ ข้าจะรักษาความสมดุลนี้ไว้เสมอ อันนากล่าวกับเพื่อนๆของเธอ เพื่อให้ป่าใหญ่และทุกชีวิตที่อยู่ที่นี่สามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และตั้งแต่วันนั้นป่าใหญ่ก็กลับมาสวยงามและสมบูรณ์เช่นเดิม โดยมีอันนาและเพื่อนสัตว์คอยดูแลอย่างใกล้ชิด ป่าใหญ่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความรักที่มีต่อธรรมชาติของเทพธิดาน้อยผู้พิทักษ์